สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะที่ตลาดนัดโคกระบือนาอิน อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เราจะเจอกันที่นี่ทุกวันศุกร์ค่ะ ศุกร์นี้ก็เป็นศุกร์ที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ ที่นี่นะคะควายจะเข้าทุกวันศุกร์ค่ะ เข้าช่วงเช้านะคะ เช้าวันศุกร์ ประมาณ 9 โมงก็ออกแล้วค่ะ สำหรับใครนะที่ยังไม่เคยมานะคะ แนะนำให้มาช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าของวันศุกร์นะคะ ควายเข้าวันศุกร์เต็มที่นะคะ บางท่านอาจจะมาวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสนี่คือ ควายจะน้อยนะคะ ควายจะน้อยแล้วก็ นายฮ้อยจะเข้ามาเป็นบางท่านนะคะ ไม่ได้มาทุกท่านนะคะมาแค่บางท่านบางคนเท่านั้นที่เอาควายมาเยอะนะคะ บางท่านที่มาไกลนะคะเขาก็จะมาสแตนบายไว้ตั้งแต่วันพฤหัสนะคะ แต่ถ้าใครอยู่ในโซนนี้อยู่ในโซนบริเวณนี้ ก็มาจะประมาณวันศุกร์อะค่ะเนี่ยก็จะประมาณวันศุกร์ทุกท่านเลยนะ จะเป็นเจ้าใหญ่ๆนะที่จะมาวันพฤหัสนะคะ ก็แนะนำให้มาวันศุกร์ดีกว่าค่ะ จะได้มองเห็นเยอะนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมด้านหน้านะ มุมด้านหน้าของตลาดเลย ก็จะคึกคักกันนะคะ ในโซนด้านหน้าเลยนะคะ ตลาดนัดที่นี่นะคะ ก็เป็นตลาดนัดบ้านๆนะคะ เป็นตลาด ควายเนื้อควาย เหล่านะคะ ควายเนื้อควายเหล่านะ ควายงามจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะเป็นควายเหล่า อุตรดิตถ์เหล่าพื้น ควายบ้าน ควายพื้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ ควายงามก็นานๆจะเห็นทีนะคะ วันนี้ค่อนข้างคึกคักกันนะคะ ช่วงเช้าค่อนข้างคึกคักกันนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดู เดี๋ยวเรามาอัปเดตราคากันเลยค่ะ เอาเรามาดูเซตเล็กกันนะคะ เซตเล็กชุดเล็กกันนะคะ เป็นชุดนี้ ตัวเล็กนะคะ เป็นตัวเล็กแยกแม่นะ ตัวเมียนะคะ เป็นตัวเมียนะ ตัวนี้สูงประมาณ80 เซน80 เซน เพิ่งแยกนะ ตัวนี้เพิ่งแยกนะเพิ่งแยก ตัวเนี้ย 2,500 นะ 2,500 2,500 นะ อ่ะ ใครอยากได้ก็ทักมานะ ทักมาได้เลยนะ เอามาดูอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวนี้สวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ 3,500 นะคะ ตัวนี้นะ ตัวด้านหน้านะคะ ตัวด้านหน้านี่สูงประมาณ 90 นะคะ ตัวนี้สูงประมาณ 90 เลย สวยๆเลยนะ สวยๆเลย 3,500 เนี่ย ดูดิ หน้าตาดีๆ สวยๆเลย ตัวนี้ก็เป็น <laughs> ตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวผู้นะ เป็นตัวผู้สวยๆเลยนะ น่าจะขุนได้ไวนะ ตัวนี้นะคะ 3,500 อ่ะ ราคาเอาเลยนะคะ ราคาเอาเลย สูงประมาณ 90 นะ ตัวนี้นะคะ ใครชอบก็ทักมาได้เลยนะ เอาเรามาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สูงกว่านะ สูงกว่าเยอะเลยนะ สูงกว่าเยอะเลย ตัวนี้สูงประมาณ102 103นะคะ ตัวนี้ 102 103 นะ สูงกว่าเยอะ แต่เขาก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ 3,700 3,700 ราคาก็ต่อรองเอานะคะ ต่อรองเอานะ 3,700 ก็คุยกันเอาละกันนะ ต่อรองได้นิดหน่อย 3,700 ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ เอาตัวนี้ไปก็เขาน่าจะเป็นควายทุ่งนะ เป็นควายทุ่งไล่ทุ่ง เขาจะเป็นควายไล่ทุ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้นะ ซื้อไปก็ฉีดยาฆ่าพยาธิ แล้วก็ฉีดยาบำรุงนะคะ เขาจะได้ดีขึ้นนะคะ เขาก็จะได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะไม่ได้อยู่สภาพนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้ 3,700 เป็นตัวผู้นะ เป็นตัวผู้ ใครสนใจตัวนี้ทักมาได้เลยจ้า เป็นเซตตัวเล็กนะคะ เซตตัวเล็กนะ 2,500 2,500 นี่คือ ตัวเมียนะ เป็นตัวเมีย เรามาดูอีกตัวหนึ่ง 3,500 นี่ตัวผู้นะ ตัวผู้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ 3,700 ก็เป็นตัวผู้นะคะ เป็นเซตเล็กหมดเลยนะ ถ้าชอบก็ทักมาได้เลยนะคะ เอาเรามาดูตัวนี้เลย เป็นแม่ชุดแม่ลูกนะ ชุดแม่ลูก ชุดแม่ลูกนะคะ โอ้แม่นี่สูง 130 บวกเลย ตัวนี้นะ สูงประมาณ 135 เลยนะ ตัวนี้ สูงประมาณ135นะคะ สูงเลยนะ สูงสูงเลยได้ลูกเนี่ยค่ะ ลูกตัวผู้นะ เป็นลูกตัวผู้นะ ใหญ่ๆสูงๆเลยนะ ชุดนี้ เนี่ยดูหน้าแม่ดูหน้าแม่ ดูหน้าแม่นะคะ ดูหน้าแม่ ชุดนี้ก็มีให้สองชุดนะคะ มีให้สองชุดเลยนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวละ ชุดละ18,000 18,500นะคะ18,500เป็นราคาร้องต่อรองได้นะคะตัวนี้จะได้แม่ลูกตัวผู้นะ สูงประมาณ135เลยนะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ยนี่ก็อีกตัว นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะ ชุดหนึ่ง เป็นแม่ลูกตัวผู้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแม่ลูกตัวผู้สูงใหญ่ๆเลยนะ สูงประมาณ135นะ18,500ราคาร้องต่อรองได้นะคะเอาใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นชุดใหญ่เหมือนกัน อุ้ยเขาน่ากลัว นี่ก็เป็นชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่ แม่สูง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 ใหญ่ๆ สูง135 135บวกนะคะ ตัวนี้ ลูกตัวโตๆเลย นะคะ35บวกเลยนะคะ ตัวนี้23เนาะ เป็นลูกตัวเมียนะคะ ลูกตัวเมียใหญ่ๆเลย ลูกตัวเมีย นั่นแหละ กำลังเป็นนางเลยนะคะกำลังเป็นนางเลย ใหญ่ๆเลยนะคะ แม่เขาก็สูงประมาณ135บวกได้นะ ตัวนี้ ชุดนี้เซตนี้23,000นะ23,000ราคาร้องยังต่อรองได้อีกนะคะ เอาใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยนะ นะ อันนี้มาจากนครสวรรค์เนาะ ลุงอะไรจำชื่อลืมอีกแล้ว ฮะ ลุงเนาะ นะใช่ใช่จำชื่อไม่ค่อยได้
กล้วยทอดแต่เมื่อวาน
เออลุงเนาะ
มากลับมาได้จนถึง
ลุงเนาะอยู่นครสวรรค์นะ
ใส่จะได้กลับบ้าน
อยู่นครสวรรค์อ่ะบอกทุกนัดเนี่ย ทุกนัดนี่ก็คือขายได้แล้วนะ กลับบ้านแล้วนะ แต่นัดนี้
ตอนนี้ขายไม่ได้
นัดนี้เป็นไงอืด เออเช้าอยู่เช้าอยู่ไม่แน่หรอกเดี๋ยวเขา
ควายไม่ค่อยอ้วน
ฮะ
ควายไม่ค่อย
ควายไม่ค่อยอ้วนเนาะเป็นตะกอ อันเนี้ยถ้าควายไม่อ้วนนี่แสดงว่าคนซื้อนี่ต้องซื้อไปขุนอย่างเดียว เอาไปไม่เข้าโรงนะ เนาะ ก็เนี่ยก็เป็นตะกอนะคะเป็นตะกออ่ะเท่าไหร่คะลุงเท่าไหร่คะเนี่ย ลุงว่าแพงเขาว่าแพงอ่ะเท่าไหร่
ร้องไว้6,500ครับ
เมื่อวานนี่เมื่อรอบที่แล้วเนี่ย6,000 6,000ยังแห้งกว่านี้มากเลยอ่ะ
ครับ
นี่หก
ร้อง6,500
นี่ร้องด้วยนะ6,500
ต่อได้ครับ
6,500นี่ยังบอกแพงนะเนี่ยโอ้โห6,500นี่คือทุกตัวไหมคะ
ครับ
ทั้งหมดเลย
8ตัวครับ
8ตัวนี่คือ ต่อได้แต่ราคายกเลย
ได้ ครับ
ยกเลยเนาะ ของลุงนี่ยกเลยของลุงเหนาะนะคะมีตัวผู้4ตัวผู้4ตัวเมีย4นะคะ สูงตั้งแต่สูง110ตัวเล็กสุดนะคะเนี่ยตัวเล็กสุดเลย110บวกนะคะ110บวก ส่วนตัวโตก็120นะคะ4ตัว 6,500ราคาร้องนะคะ ทุกตัวเลยทุกตัวเลย 6,500เลยเหรอคะเนี่ย โอ้โหเนี่ย120ก็ยัง 6,500เลย ตัวนี้120ตัวนี้110บวกนะ 6,500ราคาร้องนะคะ งามงามเลยนะคะ 6,500ราคาร้องสวยๆนะคะสวยๆเลยมี4ตัวนะคะ ยังร้องมันไม่ได้แพงเลยนะเนี่ย เนี่ยปะปนกันไปนะคะตัวเล็กสุดก็คือ110นะคะ110บวก110บวกนะคะ เมตรกว่าเมตรกว่าเอาหน้าเลี้ยงนะคะหน้าเลี้ยง หน้าซื้อหน้าหาหน้าเลี้ยงนะคะ เอาใครสนใจก็ทักมาได้เลยจ้า เผื่อใครอยากดูความสูงนะเราจะดูความสูงให้นะ
24 25ตัวนี้น่า
25
จะ30กว่า
ถ้าตัวนี้ไม่ถึงก็ตัวนี้ได้128บวก
เดี๋ยว30 29
29ใช่ไหม29 30เนาะนั่นแหละประมาณ30 29 30ตัวนี้สดมากเลยเนาะขอบคุณค่ะตัวนี้สดมากเลย ตัวนี้
ลูกแรกทั้งคู่ไป
ลูกแรกทั้งคู่นะเป็นลูกตัวลูกเผือกนะคะ129บวก29 30นะคะตัวนี้นะ เนี่ยเป็นแม่ลูกแรกนะคะ ได้ลูกเผือกตัวผู้นะคะลูกเผือกตัวผู้เลย เท่าไหร่นะคะ16
ร้องไว้16,500ครับ
16,500นะ16,500นี่คือก็คือยังร้องนะร้องอยู่นะ ร้องอยู่นะคะ ใครจะเอาไปเลี้ยงไปขุนนะ ทักมาได้เลยนะ หาลุงหนอนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เซตเดียวกัน แต่ตัวนี้ก็สูงประมาณ125นะ ตัวนี้125เป็นลูกเผือกเหมือนกันเนาะ
ลูกไปไงหลบไป
เนี่ยหลบอยู่นั่นแหละ ไม่อัน ลูกตัวผู้หมดเลยเหรอคะเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้หมดเลยนะ เป็นลูกเผือกตัวผู้หมดเลยนะ น่าจะเป็นพ่อเผือกนะ มาเหมือนกันหมดเลยนะ เซตนี้นะคะ เหมือนกันเหรอคะ ราคาเท่ากันเหรอคะ เท่า
ขายยกคู่แม่ละ16,500
แม่16,500เหมือนกันนะ เหมือนกันเลยขายยกหมดเลยนะคะขายยกหมดเลยนะคะเอาใครสนใจนะทักมาได้เลยนะ อยากได้แม่ดำลูก ขาวนะคะลองดูนะคะลองดูทักมาได้เลยนะทุกตัวนี้เป็นแม่ลูกแรกหมดเลยนะคะ ได้ความสดได้อายุนะคะใครสนใจทักมาได้เลยจ้า
7
17,000ใช่ไหมคะสองตัวนี้
ครับสองตัวนี้
สองตัวนี้17,000นี่ร้องป่ะคะเนี่ย อ้าว ร้องหรือเปล่าคะ
เอาเลยหมื่น
เอาเลยเอาเลยนะเอาเลย เอาเลยนะ17,000นะสดๆเลยนะตัวนี้เป็นตะกอนะตะกอตัวผู้นะ เอาไปขุนได้ เอาไปขุนได้เอาไปเลี้ยงได้นะเนี่ยสูงประมาณ ไหนเนี่ย130กว่านะคะ130กว่าเลยนะ อ้วนๆใหญ่ๆสูงๆนะคะ17,000 17,000เนี่ย7นี่เอาเลยนะคะ17,000นี่เอาเลยนะเอาสนใจก็ทักมาหาผู้ใหญ่วิโรจน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เรามาดูของลุงปอกันนะคะ เรามาดูตะกอกันนะคะตะกอนี่เป็น ตัวผู้กับตัวเมียนะตัวผู้กับตัวเมีย สูง125นะคะ สูง125อาจจะสูงกว่ากันนิดหน่อยนะคะ มีสูงกว่ากันนิดหน่อย นะเป็นตัวเมีย เป็นควายนางนะเป็นตัวเมีย เป็นตัวเมียแล้วก็มีตัวเมียแล้วก็มีตัวผู้นะคะ น่าจะเป็นตัวเมียสอง ตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งนะคะเซตนี้ก็คือ9,500นะคะ9,500เป็นราคาร้องนะคะราคาร้องยังต่อรองได้อีกนะคะ เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเมียนะเป็นตัวเมีย ตัวเมียก็เป็นตัวนางนะคะนาง เป็นนางคู่เนาะลุง นางสองตัวเหรอคะ เป็นนางคู่นะ ฮะ
นางของตัวผู้ตัว
นางสองตัวผู้ตัวหนึ่งนะ9,500ราคาร้องนะใครสนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็ทักมาได้เลยนะทักมาได้เลยนะ
มีลูกนี่
ฮะ
19,000
19,000
คู่นี้ 17,000
17,000ตัวนี้ 19,000
นี่ 19,000ลูกตัวเมียลูกตัวเมีย
19,000 ลูกโอ้เป็นลูกตัวเมีย ลูกตัวที่เท่าไหร่คะ
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณเนาะประมาณเอานะคะ
เขามันสองบักเนี่ย
เนี่ยค่ะ เป็นลูกตัวเมียนะลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ตัวนี้ก็ลูกตัวเมียแต่ลูกมันนิ้วนึง
ลูกมันน้อย
ที่มันแย่งกินนม มันถึงได้กินเนี่ยหายปีนไป
นี่เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ 19,500
19,500ราคาร้อง
ราคาร้อง
อันนี้ลูกสวยนะ ลูกมันสวยเนี่ยดูเลย ลูกมันสวยนะคะตัวแม่มันก็สูง
ประมาณไม่เท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่
<laughs> ประมาณ128บวก
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ128บวกนะคะใกล้เคียงกับ130นะคะเป็นลูกประมาณตัวที่สองนะคะประมาณ
ประมาณนั้น
เอาเพราะว่าดูเนื้อดูหนังดูหน้าตาดูผิวเขานะคะ
ตัวที่สอง
แต่เนี่ย 19,000 19,500เป็นราคาร้อง
ตัวนี้ 17,000
จะได้ลูกสวยๆนะนู่นแหละลูกเดินไปแล้วลูกตัวเมียลูกสวยๆนะคะ ค่ะเรามาดูตัวนี้กันนะคะก็เป็นตัวแม่ลูกตัวเมียนะคะแม่ลูกตัวเมียความสูง129เกือบถึง30เลยนะคะตัวนี้ได้ความยาวนะคะได้ความยาวลูกประมาณตัวที่สองนะลูกตัวที่สอง แม่ลูกตัวที่สองนะคะราคาตัวนี้อยู่ที่ 17,000นะคะ 17,000เป็นยังเป็นราคาร้องอยู่นะคะยัง ซื้อไปหาไปเลี้ยงนะใครอยากได้ก็ทักมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวชุดตัวเมียเหมือนกันนะ ตัวนี้ 19,000 19,500ชุดนี้ตัวนี้มันตัวลูกมันอ้วนสวย อันนี้ลูกมันตัวน้อยกว่านะคะ ราคาก็เลยแตกต่างกันเนาะแต่ลูกตัวนี้สวยนะสวยมากเลยนะ สนใจทักมาได้เลยนะคะทักมาได้เลย ตะกอ อุ้ยวันนี้ตะกอเยอะนะ วันนี้แต่ตะกอเยอะไปตรงไหนก็มีแต่ตะกอตะกอเยอะ
แม่ลูกเหลือสองคู่
ละแม่ลูก
รา 7,700
7,700
ชุดนะชุดข้างในนะ
จุดข้างในอ่ะสีนั่นอ่ะร้องไหมคะยังเป็น
ราคาร้อง
ร้องอยู่เนาะโอเคเดี๋ยว มีจักรแหลนด้วยเนาะ เอาเรามาดูตะกอกันนะคะตะกอเซตนี้มีกี่ตัวคะเนี่ย6ตัวค่ะเซตนี้มี6ตัวกันนะไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้นะ ตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่นี่สูงประมาณ115บวกได้ถึง120ไหมฮะ มันสูงกว่าเขาไหมเนี่ยตัวเนี้ย นะ นี่ให้ดูให้หน่อยเอาดูตัวเดียว เอาดูตัวเดียวรู้เรื่อง
เท่ากันแล้ว
มันจะเท่ากันเลย
หน้าตาหล่อดิตัวเมียตัวนึง
ตัวเมียตัวหนึ่งเนาะ ใช้คนมือเจ็บเนี่ยแหละ เราดูตัวเดียวรู้เรื่องเลยเพราะว่าเขาจะมาทั้งเซ็ต เพราะว่ามันฮะ
เม็ดกว่าเม็ดสิบ
เม็ด10เหรอคะ
นี่นะเม็ดสิบ
ฮะ
เม็ดสิบ
ประมาณเม็ด10เนาะประมาณเม็ด10แล้วตัวมันเท่ากันหมดเลยเนาะ เท่ากันหมดเลย เนี่ยดูดิเม็ด10เนี่ยก็คือ ไม่ผอมนะอ้วนเลยนะเนี่ยอ้วน อ้วนอ้วนเลยนะคะเนี่ย
ตัวนึงติดแม่ตัวนึง
เหรอ นี่ก็ตัวใหญ่เลยอันนี้ใช่ไหมเนี่ย6ตัวมีตัวไหนบ้างครับเนี่ย อ๋อมันมีแต่ตัวอ้วนๆเลยนะเนี่ย ตัวไหนบ้าง โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เลย มีตัวนี้ แล้วตัวไหนอีกคะ
อันนี้นี่ขายแล้ว
อ๋อนี่ขาย
ชุดนั้นนะไปนู่นนะ
อ๋อทั้งออกมาทั้งแถบเลยเนาะ อ่ะมีตัวนี้หนึ่ง นี่ไง2 3 4 5 6 6 6ตัว6ตัวนี่คือตัวละ7,700 7,700นะคะ7,700ยังร้องนะคะราคานี้ก็คือยังร้องอยู่นะ7,700นะอ้วนๆเลยนะทุกคน เนี่ยอ้วนๆเลยนะ7,700ราคาร้องต่อรองได้มันมีตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งนะเซต6ตัวนี่มีตัวเมียตัวหนึ่งนะคะเอาใครสนใจทักมาได้เลยนะคะทักมาหาพ่อตั้มได้เลยค่ะ เอาเรายังมีอีกตัวอะไรนะเจ้ากระแหลนอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวเมีย3,700
ตัวเมีย3,700อ๋อเขาแยกมันเหรอ เขาแยกแม่ไปแล้วเนาะก็แยกไปแล้ว3,700นะตัวนี้ ตัวเมียเหรอคะ ตัวเมียนะ3,700นะตัวนี้นะแยกไปแล้วแยกแม่นะคะเอาใครอยากได้เนาะก็ทักมาได้เลยนะ3,700เพิ่งแยกนะตัวนี้เพิ่งแยกนะ เพิ่งแยก3,700เอาไปเลี้ยงไปขุนนะคะไปเลี้ยงไปขุนใหม่ได้ นะคะ ชอบก็ทักมานะคะชอบก็ทักมานะ
45,000
45,000เซตนี้ก็คือว่าทั้งสี่เลย สี่ตัวเลย
ตัวน้อยๆไม่มีออเดอร์
45,000ขายยกเซตเลยนะขายยกเซตเลยเป็นแม่ลูกนะคะ ขายยกเลย นี่เป็นตัวเมียนะลูกตัวเมียใช่ไหม ดูหน่อย น่าจะเป็นตัวเมียนะ
ตัวเมีย
มันไม่มีจุ่นมัน ไม่มีสะดือนะคะเป็นตัวเมียนะลูกตัวเมียแล้วก็ลูกตัวผู้นะคะ อันนี้แม่ ตัวนี้หน้ามันอ่อนลูกประมาณเท่าไหร่กันเนี่ย
มันได้ขวบแล้วมั้ง
ไม่ไอ้ลูกตัวที่เท่าไหร่
โอ้ตัวที่สอง
2 3เหรอ ตัวสามนะแม่สูง อุ้ยมันสูงอยู่นะแม่น่ะมันไม่ใช่ไม่สูงนะเนี่ย สูงอยู่ได้อยู่ประมาณ130ได้นะคะ ชุดนี้ขายยกเซตนะคะขายยกเซตเลย ได้คุณจะได้ลูกตัวผู้แล้วก็ได้ลูกตัวเมียนะ ตัวแม่ใกล้เคียงกันนะคะใกล้เคียงกัน นะสูงก็เกือบ130เลยนะลูกตัวที่สาม ประมาณลูกตัวที่สามนะ ราคาอยู่ที่45,000ยกเซตเลย ราคาร้องเนาะ ร้องครับร้องครับ ไม่แยกเลยเหรอ แยกก็ได้นะว่ามาละกันเนาะ ยังไงก็ว่ามาละกันนะ ชุดนี้ก็คือ 45,000จะเอาแยกก็ค่อยว่ามาละกันนะคะใครสนใจทักมาหาพ่อตั้มได้เลยจ้า เรามาดูตัวนี้กันนะคะตัวนี้ เป็นแม่ลูกนะเป็นแม่ลูกอันนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียนะเป็นแม่ลูกตัวเมีย ตัวนี้ก็ สูงประมาณ128บวกประมาณ30ได้นะคะตัวนี้ ได้แม่ลูกตัวเมียนะคะเป็นแม่ลูกตัวเมีย นะคะชุดนี้นะคะก็ ชุดนี้ราคาที่18,000นะ18,500นะ ชุดนี้นะคะ18,500นะคะราคารองต่อรองได้นิดหน่อยนะ อ้าว มีสองชุดนะคะมีสองชุดอันนี้เป็นแม่ลูกตัวเมีย อันนี้เรามาดูนี่ก็เป็นแม่ลูกตัวผู้นะ18,500เหมือนกัน18,500ราคารองต่อรองได้นะคะ สูงประมาณ130นะตัวนี้ยาวๆเลยนะคะยาวๆได้ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ใหญ่ๆเลยนะคะ18,500ราคาร้องต่อรองได้นะ นี่ค่ะ18,500ราคาต่อรองได้ สนใจทักมาได้เลยนะคะตรงนี้มีสองคู่นะ ตัวนี้ได้แม่ยาวๆได้แม่ลูกตัวผู้ได้แม่ยาวๆนะคะส่วนตัวนี้ได้ แม่ลูกตัวเมียนะคะ ลูกตัวเมียอ้วนๆเลย อ้วนๆสวยๆเลยนะคะ18,500ราคาร้องต่อรองได้นิดหน่อยแล้วแต่ใครชอบนะว่าจะชอบแบบไหนนะคะใครสนใจทักมาได้เลยจ้า ชุดนี้เป็นของแม่ปอยนะ